คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องจำนวนเชิงซ้อนนะคะสำหรับในระบบจำนวนจริงน้องๆจำระบบสมการนี้ได้ปะ x ยกกำลังสองเท่ากับเก้าแบบเนี้ย x จะเท่ากับอะไรคะบวกลบสามถูกปะคือเราจะหาค่าความจริงนะคะที่ x เนี่ยสอดคล้องกับสมการข้างบนได้ถูกไหมเพราะว่าอะไรคะเมื่อแทน x เป็นสาม สามยกกำลังสองเราก็ได้เก้าต่อให้เราแทนเป็นลบสามเหมือนกันลบสามแทนลงไปใน x ลบสามยกกำลังสองก็ยังได้เก้าอยู่ถูกปะแต่ถ้าเกิดเรามาเจอรูปนี้นะคะ x ยกกำลังสอง บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์แบบนี้ ก็คือถ้าเกิดพี่ย้ายข้างไป x ยกกำลังสองเท่ากับลบหนึ่ง น้องเห็นไหมคะยกกำลังเลขคู่ มันต้องได้ค่าบวกถูกปะ ยกกำลังเลขคู่ไม่มีทางได้ค่าติดลบแน่นอนดังนั้นนะคะ จะเห็นได้ว่าไม่มีจำนวนจริงใดๆเลยที่สอดคล้องกับสมการเพราะว่าอะไรคะ x ยกกำลังสองมันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์มันจะติดลบได้ไหมติดไม่ได้ถูกไหมเขาก็เลยจำเป็นนะคะจะต้องสร้างระบบสมการใหม่ขึ้นมาเพื่อหาค่าคำตอบ ให้ได้โดยนะคะเขาจะแทน ส่วนนี้เขาเรียกว่าส่วน จินตภาพหรือจำนวนจินตภาพที่เรากำลังจะเรียนนะคะโดยนะคะในแบบนี้เนี่ยเราจะหาค่าคำตอบของ x ได้โดยการใส่ square root ถูกไหมเพื่ออะไรเพื่อเราจะต้องกำจัดยกกำลังสองเราก็ต้องใส่ square root ทั้งสองข้างถูกไหมคะแบบนี้ถูกไหมคะดังนั้น x ของเราก็หลุดออกมาจาก square root เราก็จะได้ค่า x เท่ากับ square root ติดลบหนึ่งเขาจะเรียกติดลบหนึ่งนี้นะคะว่า i โอเคปะ root ติดลบหนึ่งคือ i อ่าคราวนี้เราลองมาดูบ้างว่าถ้าเกิดเป็นจำนวนอื่นนะคะจะเป็นยังไงพี่ยกตัวอย่างนะคะสมมุติว่าเรามี square root ติดลบสาม square root ติดลบสามเกิดจากอะไรคะ root สาม คูณกับ root ลบหนึ่งถูกปะ root สาม root ลบหนึ่งมีค่าเท่ากับอะไรคะ i ถูกไหมฉะนั้น root ติดลบสามแบบนี้เขาจะแทนได้ว่า root สาม i ค่ะ ดังนั้นถ้าเกิด root ลบห้าก็เหมือนกันเกิดจาก root ห้าคูณกับ root ลบหนึ่งถูกไหมค่าเท่าเดิมถูกไหมคะฉะนั้นเราจะได้ root ห้า i แบบนี้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะดังนั้นถ้าเกิดเราหา ค่า root ติดลบเราก็จะหาค่าได้ละถูกไหม ต่อมาเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของ i ยกกำลัง n บ้าง อ่า i ยกกำลัง n นี้หมายความว่ายังไงคะ สมมุตินะคะ พี่แทน n เป็นหนึ่ง i ยกกำลังหนึ่งก็คือ i หรือให้เราคิดในใจเสมอว่ามันคือ root ติดลบหนึ่งโอเคปะ ฉะนั้นถ้า i ยกกำลังสองนะคะ i ยกกำลังสองก็คือ root ติดลบหนึ่งคูณกันสองครั้ง ถูกปะ ถูกปะ ฉะนั้น root ติดลบคูณกันสองครั้งนะคะ กลายเป็นลบหนึ่งคูณลบหนึ่ง เหมือนกันสองตัวอยู่ภายใต้ root ดึงออกมาได้หนึ่งตัว ฉะนั้น i ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง เหมือนเดิมพี่แทน n เป็นสาม i ยกกำลังสามก็เกิดจาก i คูณกับ i ยกกำลังสองถูกไหมคะ ฉะนั้น i ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง ลบหนึ่งคูณกับ i เราจะได้ติดลบ i โอเคปะ ต่อมาพี่แทน n เป็นสี่ i ยกกำลังสี่เราจะได้ i ยกกำลังสองคูณ i ยกกำลังสองถูกปะ ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันถูกไหมคะ i ยกกำลังสองของเราคือลบหนึ่ง ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งเราจะได้หนึ่งถูกปะ ต่อมาพี่ลองแทน i นะคะ ยกกำลังห้าดู i ยกกำลังห้าเกิดจาก i นะคะ คูณกับอะไรเอ่ย i ยกกำลังสี่ก็ได้ ถูกไหม i ยกกำลังสี่มีค่าเท่ากับอะไร หนึ่ง i คูณหนึ่งก็ได้ i แล้วก็ย้อนกลับไปที่ i ยกกำลังหนึ่งเหมือนเดิมละ ถูกไหม ต่อมาเป็น i กำลังหกอะคะ i กำลังหกเนี่ยเกิดจาก i ยกกำลังสี่คูณกับ i ยกกำลังสองถูกปะ ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันถูกไหมคะ ดังนั้น i ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง i ยกกำลังสี่มีค่าเท่ากับหนึ่ง ลบหนึ่งคูณหนึ่งได้ติดลบหนึ่งถูกไหมคะ ต่อมา i ยกกำลังเจ็ดนะคะ ก็เป็น i ยกกำลังสามคูณกับ i ยกกำลังสี่ i ยกกำลังสามมีค่าลบ i i ยกกำลังสี่มีค่าหนึ่งก็จะได้ติดลบ i i ยกกำลังแปดนะคะ ก็เกิดจาก i ยกกำลังสี่คูณ i ยกกำลังสี่เราก็จะได้หนึ่งคูณหนึ่งนะคะ มีค่าเท่ากับหนึ่งดังนั้นเนี่ย เมื่อนะคะ ครบรอบ i ยกกำลังสี่ครั้งหนึ่งถูกไหม มันก็จะเข้าสู่ค่าเดิมอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นนะคะ เมื่อเราเจอตัวอย่างเช่น ที่บอกว่าพี่เจอ แต่พี่ขอลบด้านขวานะคะ i ยกกำลังสิบสองอะค่ะเราเอาสี่ไปหารสิบสองเลยสี่หารสิบสองได้อะไรคะได้สามถ้าสี่หารสิบสองลงตัวนะคะมันจะเป็น i ยกกำลังสี่เลยฉะนั้นมันก็คือหนึ่ง อย่างเงี้ย นะคะ ต่อไป พี่ถาม i ยกกำลังสิบเอ็ด i ยกกำลังสิบเอ็ดเอาสี่ไปหารสิบเอ็ดแล้วเหลือเศษอะไรคะสี่หารสิบเอ็ดเหลือเศษอะไร สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดถูกไหมสี่ สองเราได้ แปด แปดกับสิบเอ็ดเอามาลบกันค่ะเหลือเศษเท่าไหร่คะแปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ดเหลือเศษสามฉะนั้นเราเขียนเลยค่ะ i ยกกำลังสาม อย่างนี้ i ยกกำลังสามก็คือลบ i ถูกปะ อ่ะเดี๋ยวเราลองค่าเยอะๆบ้าง i ยกกำลัง ยี่สิบเอ็ด i ยกกำลังยี่สิบเอ็ดเอาสี่มาหารยี่สิบเอ็ดเลยค่ะยี่สิบเอ็ดหารสี่นะคะสี่ ห้า ยี่สิบเหลือเศษหนึ่งถูกไหม เหลือเศษหนึ่งเขียน i ยกกำลังหนึ่ง i ยกกำลังหนึ่งก็คือ i นั่นเองแบบนี้นะคะเมื่อเจอ i ยกกำลังอะไรก็ตามคราวนี้น้องๆก็จะหาค่าได้แล้วถูกปะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างข้อแรกบอกว่า i ยกกำลังหนึ่งร้อยสี่สิบสองเอาหนึ่งร้อยสี่สิบสองไปตั้งแล้วหารสี่ สี่ สาม สิบสองถูกปะ สี่ ห้า ยี่สิบนะคะเหลือเศษสองเราตอบเลย i ยกกำลังสอง i ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับลบหนึ่งตอบแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะฉะนั้นเรามาดู ตัวอย่างที่สอง โอเคนะคะต่อมาเรามาดูตัวอย่างที่สองเขาให้หาค่าของ i ยกกำลังยี่สิบเอ็ดบวก i ยกกำลังยี่สิบสองบวกไปเรื่อยๆจนถึง i ยกกำลังหนึ่งร้อยหนึ่งฉะนั้นพี่เริ่มก่อนเลยเอายี่สิบเอ็ดไปตั้งแล้วหารสี่ สี่ ห้า ยี่สิบนะคะเราจะเหลือเศษหนึ่งดังนั้นอันนี้คือ i กำลังหนึ่ง ถูกปะ i กำลังหนึ่งตัวต่อไปก็ต้องเหลือเศษสองถูกปะ i กำลังสองตัวต่อไปก็ต้องเหลือเศษสาม i ยกกำลังสามตัวต่อไปก็ต้องเหลือเศษ ลงตัวก็คือสี่ถูกไหมตัวต่อไปนะคะไปเรื่อยๆ ถูกปะ มันจะหักล้างกันไปเรื่อยๆพี่ต้องรู้ตัวสุดท้ายนะคะว่าเหลือเศษอะไรฉะนั้นพี่เอาหนึ่งร้อยหนึ่งมาหารด้วยสี่ สี่ สอง แปด สี่ ห้า ยี่สิบเหลือเศษหนึ่งตัวสุดท้ายนะคะไปจบที่ i ยกกำลังหนึ่งพอดีน้องๆลองจินตนาการดูนะคะว่าเลขในระหว่างนี้เนี่ย มันจะต้องบวกกันถูกปะ เป็นเลขชุดที่ i ยกกำลังหนึ่ง i ยกกำลังสอง i ยกกำลังสาม i ยกกำลังสี่ ที่แทน i ยกกำลังหนึ่งลงไป i ยกกำลังหนึ่งคือ i i ยกกำลังสองคือลบหนึ่ง i ยกกำลังสามคือลบ i i ยกกำลังสี่คือหนึ่งถูกปะบวกกันไปเรื่อยๆแบบนี้จนถึง i ยกกำลังหนึ่งแบบนี้ คือถ้าเกิดมันครบนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้มันจะหักล้างกันหมดเนาะเห็นไหมคะว่าพี่จะหักล้างกันหมด i ตัดกับ i เห็นไหมหนึ่งตัดกับหนึ่งฉะนั้นมันหักล้างกันหมดในระหว่างนี้เราก็จะเหลือตัวเดียวก็คือ i ยกกำลังหนึ่งนั่นเอง ถูกปะถ้าเจอโจทย์อย่างนี้จะง่ายมากเลยนะคะแล้วน้องหาตัวให้มัน บวกลบกันพอดีนะคะแล้วก็หาตัวเศษที่เหลือทีนี้บังเอิญว่าเศษที่เหลือเนี่ยตัวสุดท้ายมันกลับไปที่หนึ่งพอดีถูกไหมฉะนั้นเราก็เลยตอบได้ว่าข้อนี้ตอบ i เลย เรามาดูกันที่ตัวอย่างข้อที่สองนะคะ ตัวอย่างข้อนี้เนี่ยคือ i ยกกำลังเจ็ดสิบเจ็ดบวก i ยกกำลังแปดสิบแปดบวก i ยกกำลังเก้าสิบเก้าบวก i ยกกำลังหนึ่งร้อยนะคะส่วนด้วย i ยกกำลังยี่สิบสองบวก i ยกกำลังสามสิบสามบวก i ยกกำลังสี่สิบสี่แล้วก็บวก i ยกกำลังห้าสิบห้าดังนั้นเราจะต้องหาค่า i แต่ละตัวก่อนโดยการเอาค่านะคะเลขชี้กำลังไปหารด้วยสี่ เริ่มเลยเจ็ดสิบเจ็ดหารสี่ค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ นะคะ สี่อะไรใกล้เคียงกับสามสิบเจ็ดคะ สี่ เก้า สามสิบหกถูกป่ะเหลือเศษหนึ่งฉะนั้นตัวแรกเราเหลือ i ยกกำลังหนึ่ง ฉะนั้นพี่ลองแปดสิบแปดอ่ะแปดสิบแปด สี่ สอง แปดนะคะสี่ สอง แปด ลงตัวถูกป่ะฉะนั้น i ยกกำลังแปดสิบแปดก็คือ i ยกกำลังสี่ นะคะต่อมา i ยกกำลังเก้าสิบเก้านะคะเอาเก้าสิบเก้าไปหารสี่แล้วดูว่าเหลือเศษอะไรเก้าอ่ะสี่ สอง แปด สี่ สี่ สิบหกถูกปะเก้าลบหกเหลือสามฉะนั้น i ยกกำลังสามต่อไปหนึ่งร้อยบ้างนะคะหนึ่งร้อยเอาสี่ไปหาร สี่ สอง แปดเหลือเศษสอง สี่ ห้า ยี่สิบลงตัวถูกปะเป็น i ยกกำลังสี่แบบนี้นะคะตัวส่วนก็ทำเช่นเดียวกันยี่สิบสองนะคะเอาไปหารสี่ สี่ ห้า ยี่สิบนะคะเราเหลือเศษสองเราได้ i ยกกำลังสองแบบนี้ สามสิบสามเหมือนกันค่ะ สามสิบสามหารสี่ สี่ อะไรใกล้เคียงกับสามสิบสามคะ สี่ แปด สามสิบสองเหลือเศษหนึ่งถูกปะ i ยกกำลังหนึ่ง ต่อไปสี่สิบสี่ค่ะสี่สิบสี่หารสี่ลงตัวถูกปะ ได้สิบเอ็ดไง ถูกไหมคะลงตัว ฉะนั้นลงตัวก็เป็น i กำลังสี่ ต่อไปห้าสิบห้านะคะ หารสี่ สี่ หนึ่ง สี่เนาะ สี่ สามสิบสองนะคะ เหลือเศษสามฉะนั้นอันนี้คือ i กำลังสามจากนั้นเมื่อเราได้ค่า i แล้วเรียบร้อย เราก็ลองเปลี่ยนค่านะคะ i ยกกำลังหนึ่งก็คือ i i ยกกำลังสี่คือหนึ่ง i ยกกำลังสามคือลบ i i ยกกำลังสี่คือหนึ่งถูกปะ i ยกกำลังสองคือลบ i i i ยกกำลังสองคือลบหนึ่ง i เดียวก็เขียนไว้ก่อนนะคะ i ยกกำลังสี่คือหนึ่ง i ยกกำลังสามคือลบ i นะคะ จากนั้นเราดูว่าข้างบนมีอะไรบวกลบกันได้นะคะ อ่า ตัดกัน ข้างบนเหลือสองถูกปะ ข้างล่างอะคะ อ้าว ส่วนเป็นศูนย์ถูกปะ ส่วนเป็นศูนย์เราจะหาค่าไม่ได้นะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างที่สาม ให้หาค่าของรูทติดลบเจ็ดคูณกับรูทติดลบสามนะคะ คิดทีละค่าเนาะ คราวนี้เอาสองอันนี้คูณกันเข้าไป กลายเป็นลบเจ็ดคูณลบสามนะคะ ลบเจ็ดคูณลบสามก็ได้ยี่สิบเอ็ดถูกปะอ่ะพอเราได้รูทยี่สิบเอ็ดแล้วไงต่อ รูทยี่สิบเอ็ดถอดรากได้ไหมคะ ไม่ได้ก็ค้างเอาไว้แบบนี้ถูกปะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official LINE และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆ ของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ